ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหลานเอสในรายการ ใจอารี่ รีวิวเวอร์ ทางช่อง ใจอารี่ และร้อยแปดแชร์นะครับ อยู่ในสภาพที่แบบว่าทรุดโทรมมากเนาะเพราะว่าต้องแบบอารมณ์แบบแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หลังจากที่เรานำมันเรียกว่าอะไรอ่ะม็อบถูพื้นแบบอัตโนมัติเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เรียกไม่ถูกเนาะซึ่งมันจะมีความพิเศษแตกต่างจากทั่วๆไปเนาะก็คือหลายคนอาจจะเคยเห็นมันมีสองสองถังใช่ไหมถังล้างกับถังปั่นแยกกันมันก็จะเป็นแบบ เป็นอย่างเงี้ยเป็นวงรียาวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออก็นำมาให้แม่เป็นเวลาแบบสองปีแล้วเนาะแต่ว่าแกก็ไม่ใช้นะครับซึ่งเราคาดว่ามันน่าจะใช้ยากเนาะแล้วแกก็ยังคงใช้แบบเดิมนะครับซึ่งก็คือแบบนี้ แล้วไม่ได้มีแค่อันเดียวนะมีสอง สามและสี่อันนะซึ่งแบบเนี้ยมันแบบเราว่ามันใช้ยากนะเพราะว่ามันต้องเอามือบิดเองอะเออแต่ว่าอันนี้มันไม่ต้องเอามือบิดไงแล้วก็ไม่ต้องก้มๆเงยๆอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับมันจะแบบว่ามันจะมีสเต็ปขั้นตอนของมันนิดนึงนะโอเคก็ คือถ้าจะให้ง่ายนะก่อนก่อนที่จะเอาลงไปในถังปั่นเนี่ยก็ปรับให้มันอยู่ในระดับตรงก่อนมันจะมีเอ่ออันเนี้ยเป็นแบบว่าโยกโยกได้นะครับก็โยกให้มันถูกทางมันมันจะต้องอยู่ในทิศเนี้ยถึงจะโยกได้ไม่ใช่อยู่ในอย่างนี้ไม่ใช่โยกทางนี้นะต้องโยกทางนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปลดล็อกตรงนี้อ่าปลดล็อกเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบโยกขึ้นโยกลงได้ตอนเอาลงไปปั่นนะครับ มันตรงแล้วใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็เอา เอาลงไปในถังตรงกลางของถังนะครับมันจะมี สีเขียวๆอยู่ สีเขียวๆคาดว่าจะเป็นแม่เหล็กนะ เราก็เอาลงไปตรงกลางๆอันนี้กะเอานิดนึงนะครับเสร็จแล้วเราก็ปั่น ล้างก่อนล้างก่อนอ่าอันนี้คือล้าง คือความพิเศษของมันก็คือความแบบคอมแพคหรือว่าง่ายต่อการ ขนย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันจะไม่ยาวๆไงแล้วน้ำเราก็ใส่ไปแค่พอดีใช้ไม่ต้องใส่เยอะให้มันหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าโอเค อันเนี้ยตอนโยกเนี่ยก็คือ ถ้าเกิดว่าเราดึงขึ้นมาจนสุดเนี่ยมันก็จะหลุดออกมา หรือว่ามันก็จะเปลี่ยนจากการล้างเป็นการปั่นหมาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคก็คืออย่าโยกสุด อ่าโยกประมาณนี้ อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ยกขึ้นมา คือ อ่าประมาณนี้นะครับมันจะต้องแบบว่าใช้วิชาลมปราณนิดนึงนะมันจะมีล็อกของมันยกขึ้นมาแล้วมันจะค้างอ่าค้างแบบนี้ปุ๊บเราก็ปั่นหมาดได้เลย ปั่นหมาดก็เหมือนกันอย่ายกสุดนะครับเพราะว่ายกสุดมันก็จะหลุดออกมา อ่าก็ยกขึ้นมาปึ๊ก เนี่ยมันก็จะแห้งนะครับไม่แห้งหรอกหมาดมาอ่าอ๋ออย่าลืมล็อกด้วย <laughs> ก็สามารถที่จะถูได้แล้วเวลาถูเนี่ยมันก็สามารถที่จะหมุนตัวได้อย่างเช่นเวลาเราถูไปตรงมุม อ่าก็ปรับองศาได้ใช่ไหม ถูไปตรงมุมเนี่ยมันก็จะหมุนหมุนของมันเองเห็นไหมอ่า แต่ข้อเสียก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะหนึ่งก็คือถังอันเนี้ยด้วยความที่มันเล็กเนี่ยก็ใส่น้ำได้น้อยนะครับแล้วน้ำน้อยเนี่ยมันก็จะสกปรกไวนะครับสองก็คือไอ้แปรงถูของมันเนี่ย มันก็ เล็กนะครับก็เล็กกว่าอันเนี้ยถูกไหม เออก็เท่าๆกันนะไม่รู้กันแล้วแต่ชอบนะฮะอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะไปแนะนำให้ซื้อที่ไหนนะเนื่องจากว่าเราได้ของแถมมาโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ